การอบรมวันที่ หนึ่ง กับ สอง ตุลา นะครับ หนึ่ง และ สอง ตุลานะครับ ที่สมุทรสาครนะครับ ที่สมุทรสาครเนี่ยก็จะเป็นการอบรมการติดตั้งโครงข่าย pon fttx นะครับ โดยการอบรมจะใช้เวลา สอง วัน วันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง ตุลานะฮะ เน้นเรื่องของการสร้างระบบบริการอินเทอร์เน็ตเพื่อไป ไปบริการจริงๆนะอันนี้บอกก่อนนะครับว่า เราเน้นการอบรมเพื่อให้นำไปเกิดการบริการจริงๆ โดยวันแรกเป็นเรื่องของบริการ ขายอินเทอร์เน็ตเอาง่ายๆขายอินเทอร์เน็ตนะครับ วันแรกเป็นเรื่องของการสร้างบริการโครงข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อขายอินเทอร์เน็ต วันที่สองก็เป็นการสร้างโครงข่าย pon fttx เพื่อติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดและอื่นๆนะครับและอื่นๆนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าวันนี้อะไรทุกอย่างมันจะมาวิ่งบนไฟเบอร์หมดแล้วอื่นๆคืออะไรบ้าง งาน ไอ พี Audio งานโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ ไอ พี อ่างาน ทีวีอ่าทีวีนะครับก็จะมาวิ่งบนโครงข่ายไฟเบอร์ งานพวก Security เป็น Network Security นะซึ่งต่อไปนี้มันจะก็ต้องมาวิ่งบนโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกเหมือนกัน นั่นแหละอื่นๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการอบรมในสองวันนี้วันที่หนึ่งวันที่สองตุลาเนี่ย นะครับผู้มาอบรมค่อนข้างที่จะได้ประโยชน์เยอะนะครับ ค่อนข้างจะได้ประโยชน์เยอะนะฮะนะครับในการนำโครงข่าย pon fttx เนี่ยกลับไปใช้งาน พูดถึงวันแรกก่อน วันแรกเนี่ยนะครับเป็นเราเราจะเป็นการสร้างโครงข่าย pon fttx ขึ้นมาเพื่อบริการอินเทอร์เน็ตในแบบแนวดิ่ง กับแบบแนวราบ ในแบบแนวดิ่งเนี่ยก็คืองานบริการอพาร์ตเมนต์หอพักคอนโดมิเนียม ซึ่งคุณไปแข่งขันกับเขาได้นะครับเพราะเราคือหนึ่งในออเปอเรเตอร์ของประเทศไทยนะครับ เราคือหนึ่งในออเปอเรเตอร์ของประเทศไทยในนามของ Y Internet นะครับแล้วก็วันนี้ได้คุยกับ ซี อี โอ ของ Y Internet นะครับว่า จากนี้นะครับอีกในเวลาใกล้นี้แหละครับนะครับ ผมหมายถึงประมาณเดือนหน้าเนี่ยแหละฮะ เวลาลูกค้า test speed อินเทอร์เน็ตเนี่ย ตรงชื่อ ไอ เอส พี เนี่ยจะขึ้นว่า วาย ยู ที จะไม่ได้ขึ้นว่า ที โอ ที เอ ไอ เอส ทู อะไรนะไม่ละ จากนี้ผู้ที่จะเอาบริการ ของกลุ่มก้อนของพวกเรานะครับก็คือกลุ่มก้อนของพวกเราก็คือที่อบรมกับผมเนี่ยไปตั้งบริการในตึกเราสามารถทำได้ถูกต้องถูกกฎหมายด้วยนะฮะมีใบอนุญาต แล้วก็มีเนื้อเน็ตที่เป็น private ของเราเอง ในการบริการ อันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น แค่มาเรียนรู้วิธีการแล้วเอาไปหาหาพื้นที่ทำงาน นะครับ ในการอบรมเนี่ยเมื่ออบรมเสร็จนะเอาเป็นว่าผมจะเน้นอย่างนี้ ระหว่างอบรมก่อนผมจะเน้นการสร้างบริการในแนวดิ่งก่อนนะครับว่าเราจะต้องเริ่มจากอะไรประเมินจากอะไรอุปกรณ์เราจะต้องเริ่มจากอะไรเพื่อไม่ให้เกิดการลงทุนที่มันมากจนเกินไป นะฮะ วันนี้ยกตัวอย่างวันนี้นะนะครับ พี่ที่โทรมาคุยกับผมเรื่องที่จะมาเป็น partner กันกับระบบ PON เนี่ยผมบอกว่า พี่ ถ้าจะเอามาขายถ้าจะเอา โอ แอล ที มาตีแบรนด์ แล้วให้ผมช่วยนำเสนอขายในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะครับ นะหรือว่าผ่านสื่อของผมเนี่ย พี่ต้องทำต้องเริ่มทำ จาก e-PON นะครับ อย่าไปมอง G-PON เพราะว่าตลาดคนใช้ G-PON เนี่ยมันจะเป็นตลาดบน แต่ตลาดคนใช้ e-PON เนี่ยมันจะเป็นตลาดกลางลงล่าง นะครับ ใครที่ไม่มาไม่เคยมาอบรมกับผมจะไม่รู้หรอกว่าเวลาผมแนะแนวในการไป ประเมินหน้างานไปลงทุนเนี่ยผมแนะนำแบบไหน วันนี้คนที่จะมาทำโครงข่าย PON ก็ไปมอง โอ แอล ที แบบ G-PON ถูกไหม แล้ว โอ แอล ที แบบ G-PON ไม่มีสอง PON มันต้องสตาร์ทจากสี่ PON ขึ้นไป ราคา โอ แอล ที G-PON แบบสี่ PON เริ่มต้นนะ สี่หมื่น กว่าบาท คุณอาจจะซื้อได้ในราคา สามหมื่น ปลายๆนะครับแต่ถามว่าเอาไปทำกล้องวงจรปิดสามสิบสองตัวโดยซื้อ โอ แอล ที ราคา สามหมื่น กว่าบาทเกือบ สี่หมื่น เนี่ย แล้วคุณจะไปขายงานใครอ่ะ ถูกไหมคุณจะไปขายงานใครอ่ะ นะครับ บางคนก็รู้เยอะอ่ะรู้เยอะแต่มันมัน มันรู้เปลือกอ่ะ คือรู้เยอะแต่รู้แค่เปลือกอ่ะนะครับแล้วก็มาคุยทับกันเอ้ยฉันใช้งานฉันใช้ G-PON ไว้ไม่ได้ใช้ E-PON อ๋อ E-PON มันห่วยโอ้ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่ารู้แต่เปลือกอะครับ ผมก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะ ถูกผิดไม่มีมันอยู่ที่ความเหมาะสมในการนำไปใช้งาน แล้วยิ่งคุณคุณเป็นคนลงทุนด้วย คุณไปลงทุนที่มันแพงเพื่อ ใช่ไหมครับคุณจะไปลงทุนที่มันแพงเกิน เกินไอ้สิ่งที่คุณจะไปบริการเนี่ยเพื่ออะไร คือถ้าคุณมีเงินเยอะขนาดที่คุณไปซื้อ G-PON มาทำบริการคนสิบคนยี่สิบคนเนี่ย คุณอย่ามาทำครับ <laughs> อย่ามาทำเลยครับ นะครับเพราะจุดคุ้มทุนคุณไม่มีหรอกครับคุณไม่ใช่นักลงทุนนะ คุณไปเป็นแมงเม่าครับพวกนี้ นะ นะเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า คุณต้องประเมิน กลุ่มคนบริการก่อน ประเมิน user ก่อนประเมิน user เสร็จคุณค่อยมาประเมินอุปกรณ์ที่คุณจะลงทุนไปติดตั้งเพื่อไปบริการเขา นะแล้วพอในระยะหนึ่งระยะที่สองอ้าวโอเค user คุณเยอะขึ้น เกินกำลังของไอ้ตัว e-PON แล้วคุณก็ยกมันออกมาไปไป site อื่นที่คุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วเอา G-PON มาลงเพราะวันนั้นคุณรายได้คุณมากขึ้น ถูกป่ะ แต่ในส่วนที่ผมกำลังบอกเนี่ยในการลงทุนที่ผมบอกว่าคุณต้องทำตัวเป็นผู้ลงทุนหมายความว่าคุณต้องดูว่าไอ้ที่คุณลงทุนไปเนี่ย มันต้องมีความชัดเจนว่าคุณลงทุนไปแล้ว คืนทุนเมื่อไหร่ เงินลงทุนใช้เท่าไหร่ก่อน อ่ะผมตีง่ายๆนะคุณจะไปลงทุนสร้างบริการอินเทอร์เน็ตในตึกทั้งหนึ่งตึกเนี่ย เงินต้นทุนในการตั้งจุดเริ่มต้นที่เรียกว่า เอช เอ็น เนี่ยมัน มัน standard เท่ากันครับ นะนับลูกค้า สองร้อยคนห้าร้อย ห้าร้อย user ห้า สองร้อย ห้าร้อย สามร้อยถึงห้าร้อย user เนี่ย เงินลงทุนที่ต้นทางเนี่ยมันเท่ากันเท่ากันครับผมตีให้เลยสามหมื่น สามหมื่นทำโครงข่ายกลางทางก็อีกสักห้าพันให้อีกหมื่นหนึ่งสี่หมื่น นะเดินสายไปถึงห้องแต่ยังไม่ต้องติด โอ ไอ ยู นะเดินไปถึงห้องแต่ยังไม่ต้องติดตั้ง โอ เอ็น ยู ผมก็ให้อีกหมื่นหนึ่ง อันนี้ผมพูดถึงตึกน่าจะมีต้องมีร้อยห้องขึ้นไปนะนะครับ เพราะสายไฟเบอร์มันเมตรหนึ่งสองสามบาทเองนะอ่าอันนี้ผมให้แบบ เยอะๆไปแล้วนะ อ่ะถ้าคุณจะต้องลงทุนในเงินห้าหมื่น ห้าหมื่นเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องคืนทุนในเวลาเท่าไหร่ คือถ้าเป็นหุ้นเพื่อนอะไรเนี่ยฟอร์ forex อะไรคุณไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะ แต่ ผมมีกระบวนการในการสร้าง ในการคืนทุนในการคืนคืนเงินลงทุน นะอันนี้ผมบอกก่อนว่าคุณไม่ได้เอาเงินมาอะไรให้มาให้ผมนะผมแค่อธิบายนะ เพราะมันเป็นเงินของคุณคุณไปซื้ออุปกรณ์ของคุณเอง อุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์มาเสร็จคุณก็ติดตั้งเองผมไม่ได้บอกว่าคุณเอาเงินมาให้ผมนี่ยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะครับฟังผมให้ดีนะครับ นะอันนี้เงินของคุณไม่ใช่เงินของผม คุณลงทุนตึกนี้ห้าหมื่น คุณได้ระบบบริการ นะครับและคุณจะคืนทุนได้เร็วเมื่อไหร่คุณก็จะต้องมีจุดเริ่มต้น จุดจุดเริ่มต้นคุณไม่ใช่มีห้องเดียวไม่ใช่มี user เดียวถ้ามี user เดียว แล้วเมื่อไหร่มันจะคืนทุนทันที จุดเริ่มต้นคุณอย่างน้อยก็ต้องมี สิบ สิบ user อ่ะสิบ user ก็ต้องสิบห้อง ถูกป่ะสิบ user ก็ต้องสิบผมเอาแค่นี้นะ ห้องหนึ่งคุณเก็บสามร้อยห้าสิบบาทสิบ user เท่ากับเดือนละ สามพันห้าร้อย ผมเอาแค่เอาแค่สามร้อยห้าสิบนะ เมื่อกี้ผมเอาห้าหมื่นตั้งใช่ไหม อ่าแล้วผมเอาหาร เอาหารสิบ user ก็คือ สามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นคุณจะคืนทุนภายใน สองปีเพราะนี่มันสิบสี่เดือน นะครับ ไม่ถึงสองปีด้วยหนึ่งปีมันสิบสองเดือน อ่าอันนี้ผมหมายถึงว่า ทุกเดือนในหนึ่งปี หนึ่งปีกับสองเดือนเนี่ย ในหนึ่งปีกับสองเดือนเนี่ยทุกเดือนเนี่ยตั้งแต่คุณสตาร์ทเริ่มต้นคือลูกค้าไม่เพิ่มเลยนะ สิบ account สิบ account สิบ account ไปตลอดอย่างงี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะผมทำมาหลายสิบตึกมันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกค้ามันคงที่อยู่อย่างนี้แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะลดลงด้วยมันมีแต่มีแต่จะเพิ่มขึ้น แต่นี่ผมกำลังบอกว่าผมมีวิธีการให้คุณมองว่าเส้นคืนทุนคุณมันอยู่ตรงไหน คุณลงทุน ห้าหมื่น กับลูกค้าสิบห้องหรือสิบ account เก็บห้องละสามร้อยห้าสิบ คุณคืนทุน หนึ่งปีกับสองเดือน จากนั้นคือกำไร จากนั้นคือกำไร นะแต่ถ้า ใน ใน ปีถัดไปอ่ะผมเอาเอาปีถัดไปแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา ผมเอาเอาในปีแรกแหละในปีแรกถ้าคุณเริ่มต้นมียี่สิบห้อง ให้สามร้อยห้าสิบเท่ากันเอาเงินเอาสามร้อยห้าสิบ คูณยี่สิบเท่ากับคุณจะมีรายได้เดือนละ เจ็ดพัน เอา ห้าหมื่น ไปหาร เจ็ดพัน คุณคืนทุนภายในเจ็ดเดือน เห็นไหมผมมีเส้นคืนทุนให้คุณเห็นชัดๆเลยนะ คุณคืนทุนภายในเจ็ดเดือนเอาอย่างมากไม่เกินหนึ่งปี เพราะฉะนั้น การลงทุนที่คุณทำ กับระบบบริการอินเทอร์เน็ตในหอพักในคอนโดมิเนียม มันยังมีตลาดตรงนี้อีกเยอะมากผมบอกได้เลยว่าอีกเยอะมาก เอาง่ายๆทุกคนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ คุณลองมอง รอบๆตัวคุณในระยะสิบกิโลเมตรเนี่ยมีหอพัก กี่หอ นะฮะมีคอนโดมิเนียมมีโรงแรมด้วยก็ได้อ่ะนะครับ เยอะไหม แล้ว คุณสามารถที่จะไปสื่อสารกับเขาได้ไหมด้วยวิธีไหนว่าคุณมีบริการนี้ไปลงทุนทำให้เขาโดยที่เขาไม่ต้อง เอ่อลงทุนทำอะไร ลงทุนในการสร้างบริการ ไม่ต้องมาลงทุนอะไรกับเราเออเราไปลงทุนทำให้ นะครับเสร็จแล้วทุกเดือน เราก็ให้คืน ผลตอบแทน เขาก็ได้ผลตอบแทนด้วย นะเพราะฉะนั้นอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมคิดให้เจ็ดเดือนแบบที่เรายังไม่ได้ให้ผลตอบแทนลูกค้านะ ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว หนึ่งปีคุณคืนทุนแน่นอนครับคือถ้าถ้าให้ลูกค้าลูกค้าแบบว่ามาให้เจ้าของหอพักนะ คือถ้าคืนรีฟันกลับไปให้เจ้าของหอพักด้วยยังไงหนึ่งปีคุณก็คืนทุนอยู่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมาก ในวันอบรม ผมก็จะบอกว่าวิธีการคุณจะต้องทำยังไง ในการสร้างบริการเสร็จปุ๊บวิธีคุย อันนี้สำคัญกว่า วิธีคุยคุณต้องทำยังไงคุยโน้มน้าวให้เจ้าของเขาเห็นดีด้วยกับเรา วิธีการสื่อสารไปหาเขาก่อนที่จะเดินเข้าไปคุยกับเขาคุณต้องทำยังไงผมจะมีวิธีการอย่างเงี้ยพวกนี้ให้ให้หมดในวันอบรม นะจะมีวิธีการทั้งหมดนี้ให้ในวันอบรม และจะมี Y อินเทอร์เน็ต ที่เป็นผู้ถือใบอนุญาต มาทำให้เราบริการแบบถูกต้อง ซึ่งผมไม่ได้ให้คุณไปทำเถื่อนนะครับ ผมไม่ให้ผมไม่ได้ให้คุณไปสร้างบริการอินเทอร์เน็ตขายกันแบบเถื่อนๆนะครับ ผมมี partner ที่พร้อมจะให้คุณสร้างบริการแบบถูกต้องตามกฎหมาย ผมมี partner ที่จะ support อุปกรณ์ให้คุณตั้งแต่ โอ แอล ที ไปถึง โอ เอ็น ยู มีศูนย์ซ่อมชัดเจน มีประกันหลังการขายชัดเจนนะครับ ผมมีให้คุณหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณมาร่วมอบรมกับผม คุณไม่ได้ได้ไม่ใช่ได้แค่ความรู้นะ คุณไม่ใช่ได้ได้แค่ความรู้นะครับ คุณจะได้อนาคต คุณจะได้รายได้ที่มันยั่งยืนนะครับทำไมหลายๆคนอยากจะทำอินเทอร์เน็ตขาย เพราะมันเป็นรายได้คงที่ รายได้คงที่ที่คุณสามารถเอาไปจ่ายรายจ่ายคงที่ได้ คือมัน balance กันนะครับ คุณใช้ชีวิตแบบมัน balance กันน่ะ ในแต่ละเดือนคุณมีรายจ่ายคงที่คืออะไร บ้าน รถ เงินเดือนพนักงาน และอื่นๆ แต่ถ้าคุณมีรายรับคงที่ที่จะมา balance รายจ่ายของบ้านของรถของพนักงานและอื่นๆ ก็เท่ากับเสมอกัน รายได้รายจ่ายมันก็เสมอกันนะ แต่ถ้าคุณมีรายได้พิเศษมาจากตรงอื่น จากงานติดตั้งอื่นๆ อันนั้นถือเป็นรายได้เพิ่ม ซึ่งก็จะเป็นรายได้ที่เหลือจากการจ่ายนะครับ แล้วคุณก็จะไม่เครียดละ คุณไม่ต้องเครียดละ คุณไม่ต้องมาเอ่ออะไรล่ะ เดือนนี้จะมีงานทำไหม เดือนนี้จะมีงานติดตั้งไหมนะครับ เดือนนี้จะมีเงินจ่ายค่าแรงลูกน้องไหม เงินเดือนนี้จะมีเงินผ่อนรถผ่อนบ้านไหม ไอ้ตรงเนี้ยคุณไม่ต้องคิดเลย คุณจะอิสระเป็นอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะท่องเที่ยวได้มากขึ้น ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวมันตามมาเองนะครับ ผมไม่อยากวาดฝันให้คุณ เดี๋ยวจะกลายเป็นถ้าคุณทำไม่ได้แล้วคุณก็จะมาโทษผมภายหลัง แต่วันนี้ผมใช้ชีวิตให้คุณดูนะฮะ ผมใช้ชีวิตให้คุณดูอยู่ว่าคุณเห็นผมปะผมไปโผล่จังหวัดนู้นบ้าง ไปโผล่จังหวัดนี้บ้าง โผล่จังหวัดไหนๆบ้างนะครับ เดือนเดือนหนึ่งผมไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่เลยนะครับ แต่ผมไปเนี่ยผมผมไปพร้อมกับความตั้งใจ ไปพร้อมกับความสุขที่ผมจะไป ผมไม่ได้ไปเพราะว่าโอ้โหถูกบังคับต้องไปนะครับ มันคนละเรื่องนะนะ การทำงานมันคนละเรื่องอะครับ คุณทำงานเป็นฟรีแลนซ์ วันนี้คุณเป็นฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์ก็คือไม่มีใครมาจ่ายเงินเดือนคุณ คุณต้องเป็นหมาล่าเหยื่อไปเรื่อยๆ นั่นคือฟรีแลนซ์ แต่ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ประเภทหารายได้มามา balance รายจ่ายได้ คุณก็จะเป็นฟรีแลนซ์แบบมีอิสระในการใช้ชีวิต ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะครับ นะผมกำลัง หาทุกๆช่องทาง ให้กับกลุ่มนักเรียนกลุ่มผู้อบรมของผมที่หลังอบรมแล้วเราต้องดูแลกันต่อ นะฮะหลังอบรมแล้วเราต้องดูแลกันต่อนะไม่ใช่ว่าหลังอบรมจบเวลาห้าโมงเลิกกันแล้วต่างคนต่างแยกย้าย ไม่ต้องมาเจอกันอีกไม่ใช่นะครับใครที่อบรมกับผมมามาในหลายๆรอบก็จะต้องทราบว่านิสัยผมเป็นยังไง อ่าวิถีวิถีการทำงานผมมันเป็นยังไง ผมว่าหลายคนทราบทุกๆคนทราบ นะฮะ อย่างงานของพี่กิติวิทย์เนี่ยนะครับที่เอาตัวไอ้ พี บี เอ็กซ์ นะครับไปทำเป็นระบบ Network Security ซึ่งตอนนี้งานพี่เขายังปิดไม่ได้ นะ เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผม ก็ต้องไปช่วยเขา นะไปช่วยปิดงานให้เขา นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ถ้าซื้อจากผมไป ไปติดตั้งแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่ามันติดขัดอะไรผมเนี่ยจะตามไปปิดงานให้ ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนผมจะตามไปปิดงานให้ นี่คือนิสัยในการทำงานของผม จะเป็นแบบนี้ นะครับส่วนถ้าคุณจะไปซื้ออุปกรณ์ประเภทเดียวกัน จากที่อื่นเอาซื้อในบน Lazada นะครับ เวลาเอาไปติดตั้งแล้วมีปัญหาคุณติดต่อใครได้ไหมเอาง่ายๆเลยนะ ผมเห็นเป็นซื้อกัน ซื้อกันจังเลยนะครับบน Lazada แม่งไม่ให้พิมพ์ ไม่ให้โทรไม่ให้พิมพ์ ไม่ให้ติดต่อคนขาย ติดต่อก็ยากยาก ผมซื้อแผงโซล่ามาสิบชุด แผงแตกไปสี่ชุดไอ้แผงแตกไปหนึ่งชุดโทษที โอ้โหติดต่อยากมากจนทุกวันนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ นี่แหละคือออนไลน์ นะเราซึ่งเราจะไม่รู้อะไรเลย ก่อนที่ของจะมาถึงมือเรา นะครับ ส่วนวันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการใช้โครงข่าย pon fttx ไปติดตั้งในระบบกล้องวงจรปิดนะครับอันเนี้ย ผมมีตัวอย่างงานที่ผมทำมาแล้วในหลายๆที่นะให้ดูตัวอย่างตู้ตัวอย่าง splitter ที่ติดตั้ง มีทั้งเป็นคลิปวิดีโอที่วันนี้ผมเพิ่งจะอัพ ตัวคลิปวิดีโอเพิ่มไปบน Channel YouTube ไปดูได้เลยนะครับ นะเป็นงานติดตั้งบนเกาะเสม็ดตอนที่สองนะตอนแรกเนี่ยอัพไปเมื่อประมาณสัก สามสี่ วันที่แล้ว วันนี้ผมอัพไปอีกตอนหนึ่งเป็นตอนที่สองแล้วก็เดี๋ยวจะมีทยอยตามไปเรื่อยๆไปดูบนนั้นได้เลยนะครับ ว่าเวลาผมทำงานจริงๆเวลาทำงานจริงๆมันมีความลำบากอะไรในการทำงาน บ้าง และในความบนความลำบากเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างนอกเหนือและแตกต่างจากระบบการทำงานเดิมๆเวลาดูให้คุณคิดตามนะ เวลาดูคลิปวิดีโอที่ผมอัพไปบน YouTube เนี่ย นะครับโดยเฉพาะในที่ทำงานบนเกาะเสม็ดเนี่ยคุณคิดตามเลยนะว่าถ้าใช้วิธีเดียวโทษถ้าใช้วิธีเดิมของคุณเนี่ยคุณจะต้องทำ แบบไหนยังไง <coughs> อ่าคุณคิดตามผมไปด้วยนะ แล้วคุณก็จะได้แยกแยะออกว่าไอ้สิ่งที่ผมทำกับสิ่งที่คุณเคยทำ อะไรที่มันแตกต่างกัน นะครับนะครับ อย่าแค่ดูอย่างเดียว อยากให้ดูแล้วก็พิจารณาตามไปด้วย เพราะว่างานของผม มันจะไม่เหมือนงานของคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะได้งานแบบผมไปทำให้กับลูกค้าของคุณ อันนี้ก็ยินดีครับ ผมยินดีที่จะ ช่วยให้คำปรึกษา ยินดีที่จะช่วยได้ให้หลาย ๆ ช่องทางเอางี้แล้วกันนะครับ